สวัสดีครับทุกท่าน พบกันวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เอาพระรอดนะฮะ พระรอดลำพูน กุวัดมหาวันนะฮะ เอามาให้ท่านชมนะฮะ ก็พระองค์นี้ไม่ต้องดูตำหนินะฮะ เพราะพระเนื้อดิน อายุการสร้างนี่พันกว่าปีแล้วนะครับ ก็อย่างตามประวัติก็พระนางจามเทวีนะครับ ตั้งแต่ปี 1223 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้ให้มีการจัดสร้างวัดสี่หัวเมือง สี่มุมเมืองอะนะ สี่ด้านสี่ทิศนะครับ ยิ่งก็คือมีวัดดอนแก้วนะ วัดพระคง วัดพระคงนี่ก็จะมีพระคงนะครับ ที่ขึ้นจากกุมาก็จะมีพระคงแบบนี้นะครับ พระคง แล้วก็มีวัดประตูลี้นะครับ ก็จะมีพวกพระเปิมพระอะไรขึ้นมานะฮะ แล้วก็วัดมหาวันก็จะมีพระรอดนะครับ พระรอด ซึ่งเป็นพระที่ถกเถียงกันมานานมากนะครับ บางตำราเซียนก็บอกมีน้อย น้อยมากนะครับ บางตำราก็บอกมีเยอะมาก เล่นกันจนปวดหัวแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ แต่ข้อสันนิษฐานของผมนะ ผมว่ามีเยอะนะ เพราะว่าพระรอดเนี่ยแตกกุมาตั้ง 4-5 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่ 1 ก็ 2435 เนี่ย เขาบอกว่ากระจัดกระจายทั่วลานวัดเลยนะครับ คำว่ากระจัดกระจายทั่วลานวัดเนี่ย มันต้องเยอะมากนะฮะ เยอะมากๆ มันถึงกระจัดกระจายได้นะครับ แล้วพอมาปี 2451 นะครับ ที่แบบว่าต้นโพธิ์ขึ้นตามอะไรพระเจดีย์แล้วก็แตก ฐานเจดีย์แตกอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ได้มาอีกหนึ่ง คำว่า 1 ตะกร้าบาตร ท่านคิดดูนะฮะ 1 ตะกร้าบาตรไม่ใช่น้อยๆ นะ แล้วพระองค์เล็กๆ อ่ะ เล็กเท่ากับข้อนิ้วมือเราเนี่ย ถ้าใส่ตะกร้าบาตรท่านว่า ผมว่ามีเกินพันอ่ะ กว่าจะเต็ม 1 ตะกร้าบาตรนะครับ คือมันเป็นข้อมูลที่เราควรจะคิดนะครับ ว่ามันมีเยอะนะฮะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 อีกนะฮะ มาบอกว่ามีน้อยจนถึงครั้งที่ 4 เนี่ย ครั้งตั้งแต่ปี 2498 เนี่ย เขาบอกว่ามีได้มาประมาณ 200 องค์ ก็เอามาขายในราคาที่เริ่มแพงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นคือประวัตินะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้จะมานั่งชี้ตำหนิหรือว่าอะไร แต่วันนี้อยากจะมานำเสนอว่าพระกุนะฮะ พระกุในพระกุเนื้อดินนะฮะ เนื้อดินการสร้างพระนี่สมัยก่อนนี่ส่วนมากจะมีส่วนผสมของน้ำว่านนะฮะ น้ำว่าน เวลาเผาเวลาอะไรเสร็จแล้วผ่านกาลเวลามา พวกว่านพวกอะไรจะขึ้นมาตาม ตามผิวนะฮะจึงมาเป็นคราบไข คราบนวล บางอาจารย์เขาก็เรียกว่าคราบไข่ขาวนวลเทาบางตำราก็ไขคราบไขคราบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไขกุนะฮะซึ่งองค์นี้จะมาให้เห็นนะ ผมมาเปรียบเทียบนะฮะว่า พระซุ้มกอกับพระเนี่ยอันนี้ซุ้มยอนะพระนี้พระซุ้มยอ พระซุ้มยอก็สร้างด้วยพระมหาธรรมาริไทยในปี 1279 นะซึ่งก็ไล่เลี่ยกันนะพระรอดสร้าง ราวๆปีนะ1223พระซุ้มกอพระกำแพงซุ้มยออะไรพวกนี้นะฮะสร้าง1279ก็ใกล้ๆเคียงกันจึงมีลักษณะ ไข พระไขกุนะฮะปกคลุมนะครับอันนี้สีขาวๆพวกนี้นะฮะเป็นไขนะฮะปกคลุมนะเนื้อจริงๆอ่ะจะเป็นสีออกส้มๆเนี่ย พวกนี้เป็นไขกุนะฮะไขกุปกคลุมอยู่ ซึ่งพระรอดองค์นี้ก็มีให้เห็นนะฮะยิ่งด้านหลังนี่ยิ่งชัดเลยนะครับเนี่ยพวกไข่ขาวไข่เขาเรียกว่าอะไรไข่ขาวนวลเทาใช่ไหมฮะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีทุกองค์หรอกครับมีมากบ้างน้อยบ้างพระรอดเนี่ยเล็กมากนะฮะองค์ไหนที่ขึ้นมาเยอะปกคลุมเยอะมันก็ดูง่ายนะครับองค์ไหนที่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจะเจอขึ้นมานิดเดียวเราก็พอให้เห็นเหมือนฟิล์มบางๆอ่ะ ทำไมเราสังเกตว่าพระรอดทำไมดูขึ้นเงานะฮะขึ้นเงา การขึ้นเงาเนี่ยบางทีก็เกิดจาก การขัดการปัดนะครับแต่จะไม่เงาเสมอเงาไม่สวยนะครับ นะนี่จะมาให้ดูคราบไข่เนี่ยตามซอกนะฮะเนี่ยตามซอก เห็นไหม พวกนี้คือไข่กุนะครับไข่กุนี่ก็หลายตำราอาจารย์เขาก็บอกมา เกิดจากปฏิกิริยา ในระหว่าง อยู่ในกุนะฮะ พระส่วนมากพระรอดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ ในภาชนะที่ดีนะครับภาชนะที่ดี เพราะฉะนั้นคราบกุที่เป็นขี้ดินจริงๆเนี่ยส่วนมากจะหลังจากว่าแตกกระจัดกระจายมาแล้วแล้วไปถูก ดินถูกอะไรฝังนะครับแต่พระรอดดั้งเดิมที่เขาใส่บรรจุกุอ่ะเขาใส่ในอบใส่ ในเหมือนแจกันในเจดีย์เขาเรียกว่าผอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะไข่กุนะครับตามซอกลึกๆนะครับ ตรงคอนะครับตรงคอ เนี่ยมีไข่จะเป็นฟิล์มบางๆนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ นะฮะ บางที่ก็จะเยอะเป็นจ้ำๆเลยนะครับจ้ำๆเห็นไหมตรงซอกนะฮะเป็นไข่ออกสีขาวขุ่นนะ ขาวขุ่นเป็นสีไข่เลยเราดูรู้เลยว่าเป็นไข่ที่เกิดจากพระนะครับ ปกคลุมอยู่นะครับ นี่ก็มีการปริแตกมาจากข้างในนะครับปริแตกนะฮะปริแตกขึ้นมาอันนี้ไม่ได้ถูกกระทบกระทั่งอะไรนะฮะมันแตกของเขาเองนะฮะ เขาบางคนก็บอกว่าพระรอดนี้ต้องมีความแกร่ง นะฮะแกร่งบางคนบอก แกร่งเป็นหินเลยคือเข้าใจผิดนะ <coughs> ขอโทษนะครับ <laughs> คือเข้าใจผิดว่า แก่งเป็นหินมันไม่ได้เป็นหินนะฮะมันไม่ได้เป็นหินเขาว่าแก่งเป็นหินแข็งเป็นหินเลยก็คือแบบ แก่งเป็นหินเลยก็คือมันแข็งมากแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมัน การสร้างพระขนาดนี้มันไม่ได้กลายเป็นหินได้ง่ายๆหรอกนะครับ ก็จะมีเสียงดังบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ก็วันนี้อยู่บ้านวันอาทิตย์นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัย นะครับเนี่ยนะครับคราบขี้กุไข่ขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่องให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่คือเนื้อส่วนเนื้อจริงๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับเนื้อออกเขียวมอยนะครับเขียวมอยเนื้อแบบ เป็นหินครกไปแล้วนะครับ ซึ่งมีหลายสีนะพระรอดอ่ะครับ เนี่ย เห็นไหมไข่กุนะครับ พระรอดมีเยอะนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งการกดพิมพ์พระรอดเนี่ย ที่เราจะดูกันนอกจากว่าดูคราบไขนวลดินอะไรพวกนี้แล้วนะฮะดูลักษณะการทำการสร้างนะครับจะมีรอยครูดนะครับด้านข้างเนี่ยส่วนมากจะเห็นนะครับ รอยครูดขูดองค์ไหนที่ติดชัดๆจะเห็นเลยนะครับเป็นริ้วๆด้านข้างนะครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยเห็นจะเห็นแค่บางๆนะฮะจะเห็นแค่บางๆก็คือเป็นจุดการดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ครับไข่ครับไข่กุ เป็นพระที่เล็กนะฮะเป็นพระที่เล็กนะฮะการทำการอะไรก็ จะยากหน่อยนะครับเวลาเราดูต้องมีความละเอียดในการดูนะครับ ส่วนใครจะมาเล่นพระตาม ไล่ดูตำหนิพระอย่างเงี้ยนะฮะคือ ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าพระ นับพันปีนะครับพระ นับพันปีแล้วก็เป็นพระเนื้อดินด้วยนะครับ ผ่านการเวลามาอะไรมามากมายนะครับ เส้นเล็กๆน้อยๆตำหนิเล็กๆน้อยๆเป็นติ่งเป็นแหลมอะไรอย่างเงี้ย มันยังอยู่ให้ท่านเห็นไหมนะฮะ อันไหนที่มันอยู่ก็ดีไปอันไหนที่มันไม่อยู่ก็ ไม่ควรจะเอามาเป็นตำหนิตายตัวนะฮะว่า พระรอดแท้ๆต้องมีตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้คือบางทีมันก็หลุดออกไปได้นะ มันเป็นเนื้อดินใช่ไหมครับ อย่างองค์เนี้ยถามว่ามีไหมพวกที่เขาบอกเส้นน้ำตกมีไหมมีให้เห็นนะแต่มันลางๆนะครับเห็นไหม เนี่ย1แยกออกมาเป็น2แยกออกมาเป็น3ขีดเส้นเล็กๆอยู่ตรงระหว่างฐานมีไหม อยู่ตามซอกหน้าขามีไหมมือการวางมือเป็นยังไงมันก็มีให้เห็นแหละมันมี เล่นพระรอดมาเนี่ยไอ้พวกนี้มันรู้ตั้งแต่ ยังดูเนื้อไม่เป็นเลยนะฮะบอกกันตรงๆเลยดูเนื้อไม่เป็นก็รู้แล้วว่ามีตำหนิอะไรที่เขาเขียนมาคือแต่ไม่ได้ใส่ใจนะฮะ ผมนี่เป็นคนเหนือนะฮะ พระที่ ได้ยินมาตั้งแต่เป็นเด็กๆมานี่ได้ยินคุ้นหูมากนี่ก็พวกพระรอดเนี่ย คนเฒ่าคนแก่อะไรเขาก็แบบ พูดถึงกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ได้ยินคุ้นหูมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ พระรอดเนี่ยกับคนเหนือเนี่ย นะฮะเป็นของคู่กันที่เขาพูดกันมาแล้วเล่ากันมานะครับ เนื้อท่านจะละเอียดมากนะฮะท่านลองสังเกตดูตรงบริเวณหัวนะ เนื้อละเอียดมากนะครับ ไข่ขาวนะครับ บางองค์ก็จะมีบางๆเป็นแค่ฟิล์มนะเป็นเหมือนเป็นฟิล์ม เนี่ยแล้วก็ติดอยู่ในตาม ซอกลึกๆบ้างก็มีอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมีให้เห็น เนี่ยองค์นี้ก็แข็งเป็นหินเหมือนกันนะครับ แข็งเป็นหินคือแข็งมากนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นหินนะ คราบไข่นะครับคราบไข่ ไข่กุนะครับอันนี้คือเอามาให้ชมกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเล่นพระเนื้อดินก็ดูดินนะครับเล่นพระกุก็ดูดินดูกุนะครับแต่อย่างหนึ่งที่จะไม่เหมือนกันคือพระเนื้อดิน จะให้มีลักษณะคราบกุเหมือนพระเนื้อผง มันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ใช่มันจะอาจจะมีส่วนคล้ายบ้างนะครับ คราบไข่คราบอะไรของพระสมเด็จอย่างเงี้ยมันจะให้มาเหมือนพระเนื้อดินมันก็ เหมือนไม่ 100% หรอกนะครับ คราบกุลักษณะพระเป็นแบบไหนก็อยู่ที่ทางสภาพแวดล้อมของกุนั้นๆด้วยนะครับ กุอยู่ภาคเหนือ อากาศก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ กุอยู่ในกรุงเทพอยู่ในภาคกลาง ความร้อนความชื้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแยกจำแนกไปเป็นลักษณะนะครับ โอเคนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ